ปีเตอร์เธอก่อนสิ ได้เลย เอิมฉันได้ป๊อปคอร์นแค่ชิ้นเดียวเอง น่าเศร้าจังเลย ยายแสบหยุดหัวเราะนะ ดูได้แล้วว่าเธอได้อะไรอ่ะ ฉันได้ถังเล็กก็ไม่เลวนะ มันดูน่ากินสุดๆ เหลือเธอแล้ววิเวียน ป๊อปคอร์นเยอะมากเลย มาเป็นภูเขาเลยนะเนี่ย ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย หยุดจ้องป๊อปคอร์นของฉันได้แล้ว กินของตัวเองสิ ฉันว่าของฉันคงหมดในพริบตา แต่นั่นก็ไม่หยุดฉันจากช่วงเวลาแห่งความสุข นี่แหละคุณค่าของชีวิต เธอกำลังทำอะไรน่ะ ปีเตอร์ ฉันจะแสดงให้ดูว่าผู้ดีเขาทำกันยังไงอะ ฉันว่าเธอไม่รู้จักละสิ งั้นก็เรียนรู้และจำเอาไว้นะ ฉันต้องใช้ส้อมกับมีดด้วย เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถตัดป๊อปคอร์นเป็นชิ้นๆได้แล้ว โอ้ย รสชาติดีสุดๆเลย เออ แต่เธอรีบหน่อยได้ไหม หมดแล้ว ฉันเสร็จแล้วล่ะเธอไม่น่าเร่งฉันแบบนั้นเลย โอ้ย โทษที แล้วมารยาทของเธอไปไหนแล้วล่ะ อ่ะฉันไม่เหมือนเธอนะ ฉันไม่ต้องใช้ของแบบนั้นหรอก ฉันก็กินป๊อปคอร์นแสนอร่อยนี้ได้ โอ้ให้ตาย มันกรอบมาก พูดได้เลยว่านี่มันสดใหม่สุดๆ ขาดก็แค่หนังดีๆสักเรื่องนะ โอ้ทำไมมันจะหมดเร็วขนาดเนี้ย ฉันไม่ทันสังเกตเลยงั้นก็ชิ้นเดียวที่เหลือมาจบกันเลย นี่คือโอกาสของฉัน ฉันจะพลาดไม่ได้ เธอทำมันลงไปปีเตอร์ ไม่ยุติธรรมเลยนั่นป๊อปคอร์นของฉันนะ ฉันห้ามตัวเองไม่อยู่นี่มันเข้ามาใกล้มากเลยนี่ เอาล่ะวิเวียนตาเธอแล้ว อืมอร่อยจังเลย ฉันนี่โชคดีสุดๆ นี่มันความฝันที่เป็นจริง เอามือออกไปจากขนมของฉันนะ เธอกัดนิ้วฉันนี่มันฝันร้ายสุดๆ ตอนนี้นิ้วฉันแดงสุดๆเลยอะ ฉันว่าเราต้องร่วมมือกันแล้วล่ะ ไม่งั้นไม่มีป๊อปคอร์นเหลือแน่นอน เอาเครื่องดูดฝุ่นออกมากันเถอะ เอาไปให้ใกล้ๆสุดๆ เปิดเครื่องเลยเมรี่ ฉันพร้อมแล้วปฏิบัติการ มันได้ผล เดี๋ยวเราก็ได้ป๊อปคอร์นทั้งหมดเป็นของตัวเองแล้ว ฉันชอบเป็นส่วนหนึ่งของแผนร้ายๆแบบนี้อะ ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย แล้วป๊อปคอร์นของฉันกำลังหายไปไหนเนี่ย ปีเตอร์ปิดเครื่องเดี๋ยวนี้นะพวกเธอกำลังขโมยของฉันเหรอ วิเวียน เธอทำให้ฉันปวดหัวด้วยเสียงตะโกนนะงั้นเอาป๊อปคอร์นของเธอไปเลย เยี่ยม เรากำจัดเธอออกจากเกมได้แล้วงั้นก็ไม่มีใครมาขวางทางเราอีกแล้วล่ะ มากินกันเถอะ ว้าวอร่อยจังเลย คุ้มค่าที่เหนื่อยนะเนี่ย ครั้งนี้ฉันขอเปิดฝาก่อนนะ ว้าวหมากฝรั่งหนึ่งห่อ โอ้ฉันดีใจสุดๆเลย ฉันไม่รอแล้วนะ ฉันอยากกินเลยตอนนี้เดี๋ยวนี้ แค่ไม่กี่ชิ้นเหมาะกับฉันมากเลย ว้าวเจ๋งจังเลย ฉันรู้ เดี๋ยวก่อนสิวิเวียนก่อนอื่นเราต้องดูทุกคนก่อนนะ ว้าวฉันไม่ได้คาดหวังไว้เลยเนี่ยมีหมากฝรั่งเยอะมากเลยเป็นกำแพงหวานหวานเลยอะ เธอจัดการได้แน่นอนแต่เธอยังกินไม่ได้นะ โอ้โทษทีฉันลืมไปว่าปีเตอร์ยังไม่ได้เปิดนะ แต่ของฉันมันดูดีสุดๆเลย ตอนนี้ก็มาดูกันว่าฉันมีอะไร ว้าวมันเข้าไปอยู่ใต้ฝาได้ยังไงนะไม่อยากจะเชื่อเลยมันยอดเยี่ยมที่สุดเลยฉันพูดไม่ออกเลยไม่ว่ามองด้านไหนก็เจ๋งไปหมดเลย แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาที่ห่อออกก่อนนะฉันจะเป่ามันออกไปเลย นั่นมันง่ายมาก ฉันก็อยากเคี้ยวบ้าง เอามือออกไปนะฉันไม่แบ่งใครแน่นอน ตะกล่าเอ้ยฉันงอนเธอแล้วงั้นก็รอฉันกินหมากฝรั่งไปเถอะ อืมนี่มันคือที่สุดเลย ว้าวแล้วฉันจะไม่รีบด้วยงั้นก็มาลองเป่าลูกโป่งใหญ่ๆกันสงสัยว่าจะออกมาไหม ตอนนี้มันน่าจะไม่ได้ผลแล้วล่ะ มีบางอย่างผิดปกติกับหมากฝรั่งของฉันน่ะมันไม่ได้ผลงั้นฉันจะทำอะไรสักอย่างฉันต้องใช้ที่ปั๊มช่วย ดูสิอย่างนี้ค่อยใช่หน่อยแผนของฉันได้ผลแล้วเป็นลูกโป่งที่สวยสุดๆเลย งั้นฉันจะเอามาใส่กับไม้ไว้แล้วเก็บเป็นของเล่นนะ มันเจ๋งมากเลยทำดีนี่ ฉันอยากได้ลูกโป่งของวิเวียนแต่เธอคงไม่ให้แน่นอน แต่ฉันต้องใช้หัวสักหน่อย มาเล็งมันกันเลย โอ้ไม่นะเกิดอะไรขึ้นกับลูกโป่งของฉันเนี่ยทำไมมันถึงแตกอะ โทษทีนะวิเวียนแต่ฉันอยากทำมันสนุกๆนะ ใจร้ายมากเธอเรียบกินหมากฝรั่งของเธอได้แล้ว นี่แหละที่ฉันต้องการมันอร่อยสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้วล่ะ นี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะฉันต้องการอื่นข่วงสักหน่อย ดูสิวิเวียนเธอทำแบบนั้นได้ยังไงอะ งั้นก็ถึงเวลาเอาคืนแล้วล่ะแมรี่ฉันยังไม่ลืมนะที่เธอทำกับฉันไว้นะเอาละนะ เกิดอะไรขึ้นนะฉันมองไม่เห็นอะไรเลยทำไมหน้าฉันมีแต่หมากฝรั่งล่ะ ฉันว่าสิ่งนี้มันเข้ากับเธอดีออก เอาไม่นะหมากฝรั่งของฉันพังหมดเลยคิ้วของฉันก็ด้วยนี่มันฝันร้ายชัดๆฉันเอาคิ้วกลับไปที่เดิมอะ มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ฉันทำได้แล้วฉันได้คิ้วกลับมาแล้ว ปีเตอร์ตาเธอแล้ว ฉันรอช่วงเวลานี้ตั้งนานนะ เมื่อกับฉันกำลังเอื้อมไปที่หมากฝรั่งแล้วฉันก็หยุดไม่ได้แล้วแต่ทำไมฉันต้องหยุดล่ะทั้งหมดนี้เป็นของฉันโว้มันมีหมากฝรั่งเยอะแยะแทบจะยัดเข้าปากไม่ได้เลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฉันจัดการได้ฉันกลัวมันจะจบไม่สวยนะสิอย่ามาดราม่านะวิเวียนทุกอย่างเป็นการควบคุมดูนี่นะ เห็นไหม หยุดนะปีเตอร์พอได้แล้วลูกโป่งมันจะแตกเอาหลบแล้ววิเวียน เธอพูดถูกแมรี่ มันทำให้เป็นระเบิดจริงๆด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันติด เธอดูเหมือนแมงมุมที่ติดอยู่ในรังของตัวเองแล้ว <laughs> ครั้งนี้ฉันขอเป็นคนแรกนะ ว้าวคุกกี้กับนม แต่ทำไมถึงได้น้อยจังอะมีคุกกี้แค่อันเดียวเอง ฉันไม่ชอบเลยวิเวียนเปิดสิ ฉันได้จานใหญ่กว่าอีก เจ๋ง ฉันมีความสุขจัง ฉันรักคุกกี้กับนม งั้นก็หมายความว่าแมรี่ได้จานใหญ่ที่สุดนะสิ รีบเปิดฝาเร็วเข้า มันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย แล้วก็นมแก้วยักษ์ให้จุ่มด้วย ฉันอยากได้แบบเธอจังเลยแมรี่ แต่ฉันต้องจัดการกับนี่ ฉันจะเอาคุกกี้ของฉันไปอาบน้ำนม ฉันว่าฉันน่าจะชอบมันนะ โอ้ใช่ เยี่ยมเลย ไม่ผิดหวังสักนิด ฉันจะอาบน้ำนมอีกครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันทำคุกกี้ของฉันหล่นนะ บางทีเธอจะเอามันออกมาได้นะ ฉันไม่คิดงั้นน่ะ บางครั้งเธอก็ซุ่มซ่ามมากเลย ปีเตอร์เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันจะดื่มนมให้หมดแล้วเอาคุกกี้ที่เหลือออกมา เธอมีหนวดอยู่บนหน้าด้วย ว้าวอร่อยจัง เยี่ยม ปีเตอร์เธอนี่ตลกจังเลย ขอบคุณที่ชม วิเวียนถึงเวลาของเธอแล้วล่ะ โอ้พระเจ้า มันมีครีมเยอะมากเลย ดีจัง และฉันจะเอามันจุ่มนมแล้วล่ะตอนนี้ โอ้ฉันก็ทำคุกกี้หล่นเหมือนกันเนี่ยให้ตาย แต่ว่าบางทีเนี่ยจะดีที่สุดแล้วล่ะมั้ง ดูสิว่านมของฉันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลตไปแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะวิเวียน ฉันกำลังทำเครื่องดื่มที่อร่อยที่สุดในโลกไงล่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ที่เหลือก็แค่เขย่ามันให้เข้ากัน โว้เป็นไอเดียที่เจ๋งมากเลย ทำได้ดีมาก งั้นก็มาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง จากนั้นฉันก็แค่ต้องเทมันลงในแก้วสวยๆแบบนี้ นี่แหละเหมาะเลย มันดูเป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลต ฉันชอบนะ แล้วก็ใส่หลอดแล้วก็ล่องไปด้วย มาลองกัน อืมมันดีกว่าที่ฉันคิดซะอีก รสชาติดีเวอร์ไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วล่ะ อิจฉาจังเลยอ่ะ ฉันเข้าใจแล้วว่านี่มีประโยชน์ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรสชาติ และตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย ตาเธอล่ะแมรี่ ฉันพร้อมแล้ว แต่ฉันไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีสิ มันมีคุกกี้เยอะมาก ฉันว่าต้องลองชิมสักชิ้นก่อน อืม อร่อยจังเลย ขอเราบ้างสิ อย่าแม้แต่จะคิด เธอกินของเธอไปแล้วไงล่ะ ทั้งหมดนี่เป็นของเอาไม่นะ ฉันต้องทำคุกกี้หล่นอีกแล้ว สมควรแล้ว มันเป็นความผิดของเธอ มันตกลงไปในนมนี่ งั้นก็ไม่เสียหายละ ตอนนี้ก็มาทำอะไรสนุกสนุกกัน วิเวียนเราต้องให้บทเรียนกับแมรี่แล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ ฉันเปียกไปทั้งตัวเลย สวยจังเลยสงสัยจังว่าเราอยู่ที่ไหนกันนี่ต้องเป็นขนมสำหรับพวกเราแน่นอน เธอพูดถูกฉันได้สตรอเบอรี่ล่ะ ว้าวสดจังเลย แน่นอนว่าเธอโชคดีงั้นก็ตาฉันเปิดแล้วล่ะ อมยิ้มน่ารักจังเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในอะ ดูเหมือนว่าจะเป็นแมลงสาบละ งั้นก็มาเริ่มที่สตรอเบอรี่ของเธอเถอะ ตามนั้นเลย ฉันก็อยากลองเหมือนกัน เอมม่าคงไม่รู้หรอกมั้ง จะไม่รู้ได้ยังไงล่ะเอาสตรอเบอรี่ของฉันคืนมานะ ไม่ฉันก็อยากลองเหมือนกันนี่ อะไรกันฉันได้แค่ใบเอง สมควรแล้วล่ะมิรันดานี่มันสตรอเบอรี่ของฉันนะและฉันจะกินมันคนเดียวมันดูน่ากินมากเลยฉันอยากได้อีกฉันจะเอาให้หมดเลยอืมอร่อย แล้วทำไมจานของฉันมันว่างเปล่าล่ะแล้วสตรอเบอรี่หายไปไหนหมด มิรันดาเป็นเธอใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธนะเธอต้องโดนเอาคืนอ้าปากซะ แต่ฉันไม่อยากกินมัน เธอต้องกิน เธอนี่ใจร้ายมากเลยเอมม่า เออแค่ดูขยะแขยงแล้วเธอกินลงไปได้ไงแต่มีแมลงสาบข้างในนะ เอาไม่นะฉันลืมไปสนิท แม่จ๋ามันมาอยู่ในปากฉันนะขยะแขยง ดูเหมือนว่ามันยังมีชีวิตอยู่เลย มันกำลังวิ่งมาหาฉันแล้วทำยังไงดีนี่เอาไปนะ นี่สำหรับแกอย่าเข้ามาใกล้ฉันอีก เอมม่าเธอชนะแล้วล่ะ แปลกจังไม่เห็นมันเลยมันอยู่ไหน ทำไมเธอถึงโยนมาให้ฉันล่ะมันกำลังไต่ไปมาแล้ว ดูเหมือนมันจะไปแล้วล่ะไม่เห็นสักที่เลย อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิแมลงสาบอยู่บนหัวของเธอนะโอ้ไม่นะไม่เอาอีกแล้ว เดี๋ยวฉันช่วยเธอเองเอมม่าอยู่นิ่งๆนะฉันมีรองเท้าใหญ่ๆอยู่ โอ๊ย เจ็บจังเลย ขอบคุณที่ช่วยนะมิแรนดา ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะไม่ได้ผลน่ะ ว้าวจานใหม่เยี่ยมงั้นฉันขอเปิดนะ มันเจ๋งมากเลย แล้วเธอจะทำยังไงกับมันล่ะ ฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างแต่ก่อนอื่นเธอเปิดฝาของเธอก่อนเถอะ มีเยลลี่ลูกตาเยอะเลยเยี่ยมจริงๆ โอ้ใช่เธอในโชคดีสุดๆ ถึงเวลากินแล้วจะเริ่มจากตรงไหนดีนะ บางทีก็จากตาไงล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่าหยุดเล่นได้แล้ว โอ้ไม่เอานะหยุดทำตัวน่าเบื่อสักทีสิ ว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินอีก อันที่สองนิ่มจัง ฉันรักมันสุดๆเลยหยุดไม่ได้แล้ว ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะอ๋อไม่มีทางหรอกนี่ก็แทบไม่พอสำหรับฉันด้วยซ้ำเธอนี่ตลกจังเลยเอมม่าเธอมีตาเต็มปากเลย และยังไม่หมดนะโอ้ฉันว่าฉันพลาดไปแล้วล่ะ แล้วมันก็เข้ากับเธอออกเอาล่ะมาดูกันว่าฉันได้อะไร โอ้โหมาดูกันเลยว่าอะไรอยู่ข้างในส้วม ไม่เลวเลย มิรันดาเธอโยนห่อเขาหน้าฉันจังๆเลยฉันเห็นว่าเธอตื่นเต้นกับอมยิ้มแค่ไหนก็เป็นโอกาสของฉันแล้ว เธอกำลังทำอะไรนะเอมม่านั่นมันจุ๊บจุ๊บของฉันนะ ฉันก็แค่อยากช่วยเธอเอาห่อออกนะจะได้กินเร็วๆอย่ามาหลอกฉันฉันรู้ว่าฉันไม่ใช่คนดีขนาดนั้น เธอทำให้ฉันลืมโถส้วมไปเลยอะ ว้าวนั่นมันอะไรนะ ดูเหมือนจะเป็น ว้าวใช่แล้ว ฉันต้องลองเอาอมยิ้มจุ่มดู มันดูน่ากินมากเลย โอ้อร่อยสุดๆใช่น้ำตาลหวานๆกับรสเปรี้ยวๆเข้ากันสุดๆเลยฉันหยุดไม่ได้แล้วจนกว่าจะกินหมด ฉันอยากลองบ้างอะ เธออีกแล้วเหรอเอมม่า เธอทำอะไรนะมิรันดาหยุดตีฉันได้แล้วนะ โทษทีฉันไม่ตั้งใจนะ ฉันเบื่อเต็มทนแล้วนะฉันไม่ยอมเธอง่ายๆเลย เธอมันขี้แพ้ งั้นฉันขอเปิดก่อนนะ ขอบคุณฉันรู้ว่าเธอไม่ว่า แฟนต้ารสเบอร์รี่เจ๋งฉันไม่เคยลองมาก่อนเลย งั้นก็เปิดฝาเร็วเข้า โอ้ไม่นะฉันทำเล็บหักเลย น่าสงสารจังมาเดี๋ยวฉันช่วย ฉันมีประสบการณ์มากในการเปิดฝาน้ำรู้ไหมเห็นไหมมันได้ผลเลย กลิ่นหอมมากฉันอยากลองมันด้วยตัวเองล่ะ ไม่มีวันเอามานะนี่มันแฟนต้าของฉัน กลิ่นหอมสุดยอดเลยฉันมั่นใจว่ารสชาติยิ่งดีกว่าอีก เออใช่นี่มันสุดยอดเลยอะ น่าจะแบ่งฉันบ้างนะฉันอุตส่าห์เปิดฝาให้เธอน่ะ ถ้าเธอไม่แบ่งฉันจะเอามากินเองก็ได้ ว้าวสดชื่นจังรสชาติก็เยี่ยม แล้วหลอดนี้มาจากไหนกัน เอมม่าฝีมือเธออีกแล้วเหรอ แปลกจังทำไมแฟนต้ามาไหลออกมาล่ะโอ้มิรันดาเป็นไงเป็นไงบ้าง ฉันเหนื่อยการแกล้งของเธอแล้วนะฉันหวังว่าแฟนต้าทำให้ฉันอารมณ์ดีขึ้น โอ้โทษทีมันอร่อยมากเลยอะ เธอโยนใส่หน้าฉันเต็มๆเลย หยุดบ่นได้แล้วเปิดจานของเธอสิ มันไม่มีจานอะแปลกจังมีแต่ปุ่มสีแดงต้องทำยังไงเนี่ย ไม่รู้สิลองกดมันดูสิ เกิดอะไรขึ้น เธอเป็นใครอะ ฉันทำงานกับการสร้างอาวุธเคมีฉันมีอะไรบางอย่างมาให้เธอด้วย ฉันเหรอ ฉันไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นเลย น่าเสียดายนี่ไม่ใช่เรื่องที่เธอต้องตัดสินใจนะ นี่เป็นของที่เธอต้องกินฉันจะเอาปุ่มไปโอ้ใช่ฉันลืมไปเลยตอนนี้เป็นโซนกัมมันตภาพรังสีสูงแล้วล่ะ มิรันดาเป็นไงบ้างทุกอย่างโอเคไหมลาก่อน นี่เป็นลูกกวาดที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลยฝันร้ายสุดๆฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะกินมันได้ไหมมันดูน่ากลัวมาก แล้วเธอรออะไรอยู่ล่ะน้ำมันดีออกเธอได้มีประสบการณ์ใหม่กับรสชาติใหม่ๆไงล่ะ ว้าวใช่แล้วฉันไม่เห็นต้องกลัวเลย แต่ทำไมเธอไม่แบ่งฉันบ้างล่ะโทษทีนะแต่ฉันขอปฏิเสธที่จะกินอย่างอื่น เปรี้ยวจัง แต่ฉันก็ชอบมันนะ เออเธอดูแปลกๆนะเธอเปิดการรับรสที่แท้จริงแล้วใช่ไหมหรือไม่ใช่อะงั้นฉันขอลองบ้างฉันต้องลองมันด้วยตัวเอง หืมเปรี้ยวจี๊ดจริงๆอร่อยด้วยแต่ลูกกวาดของฉันหายไปไหนล่ะมิรันดาฉันบอกเลยว่าฉันจะกินด้วยตัวเองเอาคืนมันนะ โอ้มันว่างเปล่าแล้วอะ เออฉันชอบมันสุดๆจนหยุดไม่ได้นะตอนนี้ฉันรู้สึกเปรี้ยวปี๊ด ฉันต้องการโล่ด่วน มันเปรี้ยวมากเลยฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันหลบพ้นแล้วสินะ หนึ่งสองสามเธอเริ่ม ว้าวลูกกวาดป๊อแป๊ะแล้วก็น้ำหวานด้วยฉันมีความสุขจังฉันเชื่อแล้วว่าฉันโชคดีว้าวดูเจ๋งมากเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
อะไรกันเนี่ยนั่นมันดูเหมือนโลงศพเล็กๆเลยมันทำให้ฉันกลัว ฉันเดาว่ามีอะไรน่ากลัวข้างในแน่ๆงั้นฉันเริ่มนะฉันมั่นใจว่าของตัวเองอร่อยอะ ฉันจะไม่หกสักหยดเลย เรียบร้อยหวานมากจากนั้นก็เปิดถุงลูกกวาดฉันมั่นใจว่ามันต้องชอบมันกับเดิมแน่นอน ว้าวสวยจังเลยไม่อยากเชื่อเลย เอมม่าเลิกจ้องของฉันได้แล้วนี่มันอาหารของฉันนะฉันจะกินเอง โว้กำลังมีพลุอยู่ในปากของฉันฉันไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ออกมาเป็นคำพูดได้ยังไง โอ้ อร่อยจังเลย แต่มันกำลังระเบิดอยู่ในหัวของฉันโอ้พระเจ้าคาดไม่ถึงเลยดูสิเอมม่า ฉันว่าถึงเวลาดับมันแล้วล่ะรอก่อนนะมิรันดาฉันว่าน้ำหวานน่าจะช่วยได้อะ ขอบคุณมากนะเอมม่าเธอมาได้ถูกเวลาเลยตอนนี้ก็ตาเธอกินแล้วล่ะ เธออย่าพูดถึงมันดีกว่าฉันกลัวฉันกลัวที่จะเปิดกล่องนั่นน่ะ เอาแล้วนะมีควันออกมาด้วย นี่มันอะไรกันฉันไม่เข้าใจเลย ลองเข้าไปดูใกล้ๆสิ ฉันคิดว่ามันคือนาโชสุดเผ็ดละฉันรู้สึกแย่แทนเธอเลยอะ ฝันร้ายชัดๆมันแหลมมากลิ้นของฉันต้องติดไฟแน่ แต่เธอก็ควรกินมันนะไม่ใช่เลีย ดูเหมือนว่าฉันไม่มีทางเลือกแล้วสิ ตอนนี้มีบางอย่างกำลังออกมาแล้ว ก็ได้ดูเหมือนว่าฉันจะติดไฟแล้วช่วยด้วยมิรันดา เอาไม่นะไม่เอาอีกแล้วอย่าพ่นมาทางฉันสิ ฉันควบคุมใจไม่ได้แล้วหยุดทีได้โปรด โอ้ยฉันคิดว่ามันจบแล้วล่ะอย่างน้อยนี่ก็เป็นข่าวดี มิรันดาเธออยู่ไหนอะ อยู่นี่เธอทำฉันล้มตึงไปเลยเธอดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเธอก็ด้วยอะ สามสองหนึ่งกระเทียมสำหรับทุกคน นี่ไม่ใช่จานที่ดีสุดใช่ไหม นี่มันมากเกินไปฉันทำไม่ได้ เธอว่าแบบนั้นเหรอ นี่ดูก่อน ได้อันเดียวก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ อีธานเธอเริ่มก่อนสิลูกผู้ชายอกสามศอกนะ ฉันทำอะไรผิดถึงต้องโดนแบบนี้ด้วยเอ้ยกินอีก รสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอคิดว่ายังไงล่ะแย่ที่สุดเลยโถอีธานที่น่าสงสาร ปล่อยฉันเถอะ เธอเริ่มเลยเอมม่า ฉันมีทางเลือกเลยใช่ไหม หรือมี อย่าแม้แต่จะคิด โอ้ให้ตายนี่มันแย่กว่าที่ฉันคิดอีก ฉันบอกเธอแล้ว จูเลียกินสิ เออมีคนเรียกฉันพอดีอะนั่งลงแล้วอย่ามาโกหก ก็ได้ก็ได้ ดีขึ้นเยอะ <laughs> ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ อีธานอย่าใจร้ายนักสิ ดูสิว่ามันตลกขนาดไหน ทำไมต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะเนี่ย รู้ไหมยังขาดใครไปแวมไพร์ยังไงล่ะ หยุดเลยอีธาน อีกแค่นิดเดียว เธอกินกระเทียมส่วนฉันจะกินเธอ ออกไปนะแค่นี้ก็ลำบากมากแล้ว จูเลียเธอโอเคไหม โดนจังๆเลย ขอบคุณสวรรค์ในที่สุดมันก็จบแล้ว ฉันหวังว่าเราไม่ต้องเจอแบบนี้อีกแล้วนะ เธอเอาชนะแวมไพร์ได้สาวๆเก่งมาก ขอให้เป็นอะไรดีๆบ้างรอบต่อไปเราได้แพนเค้ก ทุกคนได้จานของตัวเองแล้วบางคนก็ได้สีสันสดใสมากกว่าคนอื่น ฉันหิวจะตายอยู่แล้วงั้นฉันเริ่มนะ ฉันจะเพิ่มความอร่อยลงไปอีกด้วยวิปครีมและก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย มันออกมาดูดีสุดๆ อืมอร่อยแบบเลียนิ้วเลย ตาเธอล่ะเอมม่า ฉันจะเพิ่มมันลงไปเหมือนกัน ก่อนอื่นฉันจะทำให้มันใหญ่ขึ้น โดยที่นวดแป้งนี่ละ และตอนนี้มันก็กลายเป็นเครปยักษ์ เอาไปสิ ฉันจะใช้ให้หมดกระป๋องเลยแล้วก็เพิ่มมัชเมลโล่แล้วก็ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วย นั่นดูเหมือนเค้กเลย ตอนนี้ฉันมีความสุขจุง แล้วเธอจะยัดมันเข้าปากได้ยังไงนะ ไม่ต้องห่วงฉันทำได้สบายมาก ฉันก็อยากทำเหมือนกันน่ะส่งมาให้ฉันที อ่านี่ โอ้เร็วเข้า อ๋อมันกำลังจะหกแล้ว เต็มตัวพวกเราเลย โทษที เอานี่ไป โอ้ให้ตาย และครั้งนี้เรามีหมากฝรั่งอีธานได้แบบนับไม่ถ้วนเลยจูเลียได้ไม่น้อยกว่าแต่อาม่าสีได้ชิ้นเดียวเองก็ สู้ๆนะ อ๋อ ถอยไปมันเป็นของฉัน ไม่ต้องว่าขนาดนั้นก็ได้ อ้อมเรามาเริ่มกันดีมะมันดูน่ากินแล้วก็มีเยอะมากด้วย ไม่แน่ใจว่าเขาจะยัดลงปากได้หมดไหม ฉันว่าฉันได้เยอะกว่า <laughs> หยุดอวดได้แล้วแล้วก็มีหมากฝรั่งเหมือนกันแหละ นี่จูเลีย อ๋อ อ่ะฮะอ่ะฮะจะหลอกเขาเป็นไงจากนั้นแล้วก็เอาหมากฝรั่งให้หมดเลย ฉันมีสิ่งที่ฉันต้องใช้แล้ว อ๋ออีธาน อะไร ดูตรงนั้นสิ เออ มันได้ผล ฉันจะมัดเขาไว้ เอาหมากฝรั่งมาเร็ว ฮะอะไรหยุดนะนั่นมันของฉัน ไม่ เราหลอกเธอนะ เอาคืนมานะพวกหัวขโมย หยุดตะโกนสักที ฉันทำให้เขาหุบปากได้ไงนะ อ๋อน่าจะใช้ได้แหละ ทำดีมาก ในพริบตาก็มีมะนาวมาเสิร์ฟแล้ว ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่ของโปรดของใครแน่แต่ยังไงพวกเธอทั้งสามก็ต้องกินมันอยู่ดี จูเลียเธอเริ่มเลย โอเค อ๋อเอ้ยเปรี้ยว เออ ไม่ไหว ต่อเลยอีธาน ก็ได้ โอ้ให้ตายนี่มันจะเปรี้ยวเกินไปนะฉันต้องหลั่งน้ำตาแน่เลยเอมม่าไม่ไหว ง่ายมากถึงจะเปรี้ยวแต่ฉันก็รับมือได้ เอาเอาไม่ฉันรับไม่ไหวเออ อย่าถุยนะ แต่ถ้าเราเอามาเป็นน้ำผลไม้ล่ะ ไอเดียดีมากจูเลีย ฉันมีกอกด้วยอีธานส่งแก้วมาให้ฉันที จัดไป ว้าวมันได้ผลแก้วเดียวไม่พอ ไม่ต้องห่วง เออฉันว่านั่นก็จะไม่พอนะ อีกอันสิ อันนี้ฉันมีอันที่ใหญ่อีกด้วย และมันก็เกือบเต็มเลย ฮ่าพวกเธอทำได้ดีนี่ เอาจานนี่ไปด้วยสิ หาอย่างอื่นมาให้ฉัน ฮ่าฮ่านี่น่าจะเปรี้ยวสุดๆเลย ครั้งนี้เป็นของดีแหละอีธาน ใช่เลยฮอทดอก หนึ่งอันสำหรับเอมม่าอีกไม่กี่อันสำหรับจูเลียและอีกเป็นตานอีธาน ฉันก่อนและแน่นอนฉันอยากเพิ่มซอสมะเขือเทศและก็มัสตาร์ดลงไปด้วย และฉันล่ะ เดี๋ยวก่อนถึงเวลากินแล้ว โอ้นี่มันดีมากเลย ดูก็รู้แล้ว อีธานจัดเลย นี่มันรอบที่ดีที่สุดเลย เอมม่าขอยืมซอสหน่อยดิ แน่นอน เจ๋ง ฉันไม่แบบพิเศษเหมือนกันนะ อีธาน ว้าว ว้าวสุดๆเลย ฉันหยุดไม่ได้แล้ว ฉันคนสุดท้าย แต่ฉันจะอ๋อนึกออกแล้ว ฮะ ฉันจะแกล้งคุณหมูตรงนี้ มันจะออกมาตลกมากเลยไหมอีธานนี่สำหรับเธอ อีกอันเหรอ เยี่ยม มันไม่เคยมีคำว่ามากเกินไป โอ้ โอ้ <laughs> ตลกจัง ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดหากฝรั่งกลับมาอยู่บนโต๊ะอีกแล้ว จบได้สวยมากเลยใช่ไหมจูเลียได้ตกสูงเลย อีธานก็ไม่แย่ ส่วนเอมม่าโชคร้ายอีกแล้วสิ เอาไม่เอานะ ฉันพร้อมแล้ว มาเลย ฉันจะเคี้ยวมันให้ชั่วชีวิตเลยพวกเธอเห็นนี่ไหมไม่มีทางโว้วสีเขียวนี่ไม่เข้าพวกเธอเท่าไหร่นะ พวกเธอหลับไป ทั้งหมดนี้จะอยู่ในปากฉัน นี่เป็น challenge ที่ดีที่สุดเลย เย้ ฉันรู้นะว่าเธอได้เยอะที่สุด ก็จริงอาจจะน้อยกว่า แต่ยังไงหมากฝรั่งเป็นหมากฝรั่ง ฉันอยากได้อีก ปิ๊งไอเดีย แค่เวทมนต์นิดหน่อย แต่ก็โชคงั้นก็ ดูนะ นี่คือหมากฝรั่งอันยักษ์ แต่ทำได้ยังไงอะตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยยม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 ถึงเวลาเป่าลูกโป่งแล้ว โอ้ช่วยด้วยฉันกำลังลอยไปบนฟ้า ฉันก็อยากบินเหมือนกัน เย้ มันได้ผลเย้จูเลียกลับมา โอ้เธอด้วย เอมม่าพวกเธอกำลังไปไหนกัน